ไม่กล้าออกจากที่นอนเลยเด้อ คุณนาย เดี๋ยวน้ำตก ซดน้ำฮ้อนๆ จักหน่อย เข้าปากอีก ที่นอน กินบนที่นอนเลย แซ่บๆ กินข้าวไม่อร่อยต้องกินก๋วยเตี๋ยว
ถ้าอร่อยล่ะ
ถ้าอร่อยก็กินอร่อย หมด ร้อน ร้อน น้ำตกเลือด ลูกชิ้นสอง หลานวายุกินแล้ว กินมาม่าเหรอ ของเรา
และปิ้งปองไข่
มา อาบน้ำ
ยังไม่ได้ถามป้า
มา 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 ไม่ต้องมาถาม อาบเลย เย็นๆ
20 บาทป่ะ
20 บาท
พอกินอยู่เนาะ
หายากแล้วเดี๋ยวนี้
หาได้ 20 บาทพอ ของแพงกินไม่อร่อยเท่า 20 หรอกมั้ง คนรวยกินไม่เป็นหรอกนี่ 20 บาท เต็มถ้วยเลยเนี่ย อ๋อ20 บาท อันนี้ก็10 บาท อันนี้10 บาท แล้วก็เนื้อหมู เลือดน้ำตก ก็คุ้มค่าอยู่ อิ่มอยู่ครับ แซ่บๆครับผม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยกันครับ อยากกินเผ็ด ใส่พริกเยอะๆ ฟื้นปากหน่อย กินอันนั้นไม่อร่อยเลย กินข้าวไม่อร่อยตอนเช้า อากาศร้อนในช่วงนี้กินไม่อร่อยหรอก ใส่พริกเลยเนี่ย พริกก็คั่วดำ พริกก็คั่วจนดำเกินเนาะ
ไม่หรอกเขาไม่ได้คั่วเอง พริกแบบเนี้ย ซื้อเขาไง
โอ้ ไม่รู้ก็คั่วพริกยังไงเนาะขาย เศษมั้ง <laughs> เศษพริกมั้ง มันก็ดำขนาดนี้
รวมกัน
เออพริกรวมเนี่ย
ตั้งไว้
เนื้อหมู หมูน้ำตก สดแต่น้ำ เออ คุ้มคุ้มคุ้ม20 บาทคุ้ม ครับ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  กินจนอิ่มเลยเนี่ย 20 บาทเนี่ย ถ้า40 บาท อิ่ม 40 บาท2ถ้วย 40 บาท2ถ้วยนี่ก็ เดินออกจากร้านไม่ได้ เต็มท้องเลย แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับแซ่บๆครับผม ยายก็เป็นบนที่นอนเลย ไม่อยากจะลุก แซ่บๆ